สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เราก็ ยังอยู่ในแก่นธรรมอริยสัจสี่อยู่ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องความหลง ความหลงเป็นหัวหน้าใหญ่ของกิเลส เมื่อมีความรู้แจ้งชัดในอริยสัจสี่และไม่สามารถปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดได้อย่างถูกต้องครบถ้วนและต่อเนื่อง จึงไม่สามารถควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยกิเลสได้ เป็นผลให้คิดด้วยความโลภและความโกรธ การจะ ดับความโลภและความโกรธได้นั้นต้องมีสติควบคุมความคิด ไม่ให้คิดด้วยกิเลส การจะมีสติควบคุมความคิดไม่ให้คิดด้วยกิเลสได้นั้น ต้องดับความหลง การจะดับความหลงให้หมดสิ้นได้นั้นต้องศึกษาอริยสัจสี่และฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดอย่างถูกต้องครบถ้วนและต่อเนื่องด้วย ความสำคัญสูงสุดในการบรรลุธรรมคือ ต้องดับความหลง อวิชชาให้หมดไปจะได้ไม่คิดชั่วและไม่ทำชั่ว เพื่อทำให้จิตบริสุทธิ์ เป็นพรหมจรรย์ แต่ให้คิดดีและทำดีเพื่อทำให้จิตใจของตนผ่องใส อย่างต่อเนื่อง เมื่อดับความหลงได้ความโลภและความโกรธ ก็จะดับไปด้วย การจะดับความโลภและความโกรธให้หมดสิ้นจึงต้องดับที่ความหลง คือดับอวิชชาให้หมดสิ้น หรือดับกิเลสให้หมดสิ้น นี่คือเป้าหมายหลักในพระพุทธศาสนา ความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าทรงตักเตือนไม่ให้ประมาทโดยตรัสสอนว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรสร้างอัปปมาทะคือ รักษาใจด้วยสติ โดยตนเองในฐานะสี่คือ 1. จิตของเราอย่าติดใจในธรรมที่ชวนให้เกิดความติดใจ ก็คืออย่าโลภ 2. จิตของเราอย่าขัดเคืองในธรรมที่ชวนให้เกิดความขัดเคือง คืออย่าโกรธ 3. จิตของเราอย่าหลงในธรรมที่ชวนให้เกิดความหลง คืออย่าหลง 4. จิตของเราอย่ามัวเมาในธรรมที่ชวนให้เกิดความมัวเมา อย่ามัวเมา เมื่อจิตของภิกษุไม่ติดใจในธรรมที่ชวนให้เกิดความติดใจ เพราะปราศจากราคะแล้ว คือไม่โลภ ไม่ขัดเคือง ไม่โกรธ ไม่หลง ไม่มัวเมา เธอย่อมไม่หวาดเสียว ไม่หวั่นไหว ไม่ครั่นคร้าม ไม่สะดุ้ง และ ไม่ต้องเชื่อถือแม้แต่ถ้อยคำของสมณะ มาจากพุทธธรรมหน้า 806 ปอ.ประยุตโตค่ะ เป็นฟุตโนตที่ 14 การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงว่าพระองค์ทรงห่วงใยภิกษุทั้งหลายจึงทรงเร่งรัดให้มีสติ ดูแลจิตใจให้บริสุทธิ์คือไม่คิดด้วยกิเลสไม่โลภ ไม่โกรธไม่หลง และทรงสำทับว่าอย่าเพลิดเพลินหรือมัวเมาในเรื่องต่างๆจนเกิดความประมาท ในขณะเดียวกันทรงชี้ให้เห็นประโยชน์ของการดับกิเลสและไม่มัวเมาในเรื่องต่างๆไว้ว่า จะไม่ทำให้กลัว ไม่หวั่นไหวซึ่งเป็นเรื่องของการดับกิเลสและกองทุกข์ ที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะสามารถตรวจสอบและพิสูจน์ได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องหลงเชื่อผู้อื่น และทรงให้รีบดับกิเลสและความมัวเมาต่างๆจนหมดสิ้นในชีวิตปัจจุบัน ท่านผู้อ่านโปรดอย่าประมาทจงมีความเพียรในการมีสติรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสอย่างต่อเนื่อง อย่าเพิ่งรีบใช้วิชาวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันมาประกอบการพิจารณา ขณะเริ่มต้นศึกษาเรื่องกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลส ท่านควรพยายามฝึกคิดและพิจารณาในรูปแบบของ คนในสมัยพุทธกาล ด้วยการศึกษากระบวนการทางจิตใจทั่วไป ที่ไม่เป็นกิเลสของตนเองอย่างเป็นขั้นตอน จะทำให้สามารถเข้าใจเนื้อหากระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลสได้โดยง่ายและตรงประเด็น ท่านไม่ควรคิดและพิจารณาอริยสัจสี่อย่างละเอียดแบบตัวเลข อย่าคิดแบบวิทยาศาสตร์ด้านวัตถุ อย่าคิดแบบ วิชาแพทย์ในปัจจุบัน เพราะท่านอาจคิดลึกซึ้งมากเกินไปจนกลายเป็นเรื่องยากมาก ที่จริงแล้วอริยสัจสี่เป็นเรื่องของจิตวิทยาและจิตเวชในสมัยพุทธกาลที่ง่ายและตรงไปตรงมา ซึ่งเป็นวิชาที่ทำให้คนพ้นความทุกข์โดยการพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสหรือเป็นบุคคลที่ประเสริฐ หรืออริยบุคคล ในระดับต่างๆ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ง่าย แต่มีคุณค่าต่อมวลมนุษย์อย่างมหาศาล การติดตามแบบวิชาจิตวิทยา และวิชาแพทย์ในยุคปัจจุบันอย่างละเอียดจะทำให้ท่านเข้าใจความหมายของหัวข้อธรรมหรือองค์ธรรมต่างๆผิดพลาดและสับสนได้โดยง่ายเพราะความหมายของหัวข้อธรรมต่างๆนั้นเป็นความหมายสมัยพุทธกาล การที่อริยสัจสี่กลายเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับบางคน เพราะมีการคิดลึกซึ้ง คิดมากมายคิดเกินความจำเป็นคิดออกไปนอกประเด็น คิดด้วยความหลงเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคิดไกลไปถึงขั้นข้ามภพข้ามชาติที่มีเงื่อนงำมากสัมผัสไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้และพิสูจน์ไม่ได้ เมื่อท่านเข้าใจความหมายของหัวข้อธรรมหรือองค์ธรรมต่างๆในอริยสัจสี่โดยใช้สติปัญญาของท่านตรวจสอบ และพิสูจน์กับข้อเท็จจริงด้วยประสบการณ์ตรงของตนเองในชีวิตปัจจุบัน ท่านจะรู้เห็นอย่างแจ้งชัดว่าอริยสัจสี่เป็นความจริงที่ประเสริฐและเป็นเรื่องง่ายเปิดเผย ไม่มีเงื่อนงำใดๆให้เกิดความสงสัยแต่ประการใด การศึกษาปฏิจจสมุปบาทต้องตรวจสอบและพิสูจน์ข้อเท็จจริงด้วยตนเอง ในยุคปัจจุบัน หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนของในกระเป๋าที่เราไม่ได้เปิดดูว่ามีเนื้อหาอะไรอยู่ข้างใน ครั้นมีคนบอกว่าของในกระเป๋าเป็นอะไร พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าอย่างไร ก็เชื่อ แต่ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสสอนโดยสรุปว่าให้ศึกษาตรวจสอบและพิสูจน์ด้วยตนเอง เป็นการพึ่งตนเองโดยไม่ต้องหลงเชื่อผู้อื่น นั่นคือ ท่านควรศึกษาพุทธพจน์ที่คัดสำเนามาจากพระไตรปิฎกหรือศึกษาพระไตรปิฎกด้วยตนเอง คือต้องเปิดกระเป๋าดูด้วยตาหรือคลำช้างด้วยตนเอง พร้อมทั้งตรวจสอบและพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่างๆ กับจิตใจของตนเองด้วยประสบการณ์ตรง จะได้เกิดความรู้แจ้งชัดตามความเป็นจริง คือเกิดญาณ เท่ากับเกิดปัญญาทางธรรม การหลงเชื่อคำบอกเล่าของผู้อื่นว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้อย่างนี้ โดยไม่ได้ตรวจสอบและพิสูจน์ข้อเท็จจริงด้วยตนเองอาจจะเกิดความผิดพลาดที่ทำให้ท่านเสียโอกาสไปได้ ความหลงเชื่อและความยึดมั่นถือมั่น หรือมีอุปทานตามความเข้าใจของบุคคลที่ตั้งตัวเป็นผู้สอนธรรม จึงมักเกิดการแตกแยกทางความคิด จนเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสายและนิกายต่างๆขึ้นมากมายในพระพุทธศาสนา อย่าด่วนปฏิเสธและอย่าตำหนิผู้อื่นที่ใช้ความหลงเชื่อ มีเนื้อหาเป็นจำนวนมากมายในพระไตรปิฎก ที่ผู้อ่านบางคน ไม่สามารถตรวจสอบและพิสูจน์ได้เพราะสติปัญญาอาจไม่เพียงพอ ดังนั้นส่วนไหนของเนื้อหาที่ท่านยังตรวจสอบและพิสูจน์ไม่ได้ก็ควรรับทราบ และหาทางในการตรวจสอบและพิสูจน์ต่อไปตามความเหมาะสมไม่ควรด่วนปฏิเสธ และในขณะเดียวกันก็ไม่ควรตำหนิผู้อื่นที่มีความหลงเชื่อเป็นอันขาด ท่านควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความหลงเชื่อหรือเรื่องที่ท่านยังตรวจสอบและพิสูจน์ไม่ได้เพราะอาจทำให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดได้โดยง่าย วิธีหลีกเลี่ยงง่ายๆคือ การยอมรับความจริงว่าท่านเองก็ยังไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะพูดคุย หรือยังศึกษาอยู่หรือยังไม่มีความสามารถพอที่จะตรวจสอบและพิสูจน์เรื่องนี้ได้จึง ต้องของดไว้ก่อน ปฏิจจสมุปบาท ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเวรกรรม พระพุทธเจ้า ตรัสเรื่องกรรมในอดีตว่าภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อ บุคคลมายึดเอากรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนเป็นสาระฉันทะก็ดี สิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำก็ย่อมไม่มี เมื่อไม่กำหนดถือเอาสิ่งควรทำและสิ่งไม่ควรทำ ก็เท่ากับอยู่อย่างหลงสติไร้เครื่องรักษา มาจากพุทธธรรมหน้า206ปอประยุตโต ฟุตโนตที่15นะคะ การตรัสสอนเช่นนี้ เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการยึดถือเรื่องกรรมในอดีตโดยไม่ต้องศึกษาและไม่ฝึกปฏิบัติธรรมตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนก็เท่ากับมีความหลง มีอวิชชาเพราะไม่มีสติปัญญาทางธรรมในการรักษาตนเองให้พ้นทุกข์ การใช้หนี้เวรหนี้กรรมด้วยการทำบุญทำทานสะเดาะเคราะห์ปล่อยสัตว์ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอาจช่วยให้รู้สึกสบายใจชั่วคราวแต่ถ้าไม่ศึกษาอริยสัจสี่ และไม่ฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดให้ถูกต้องครบถ้วนและต่อเนื่อง ย่อมไม่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง เพราะไม่มีสติปัญญาทางธรรมในการควบคุมความคิดของตนเองให้ห่างไกลจากกิเลสและกองทุกข์ได้ กระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมในอดีต ที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์แต่เป็นเรื่องของการมีความหลง หรือมีอวิชชาจึงทำให้ไม่สามารถมีสติควบคุมความคิด ไม่ให้คิดด้วยกิเลสได้ต่างหาก ปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของจิตใจ พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องโรคทางใจไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย โรคมีสองชนิดดังนี้คือ โรคทางกายหนึ่ง โรคทางใจหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายที่ยืนยันได้ว่าตนไม่มีโรคทางกายเลยตลอดเวลา2 ปี 100 ปีก็มีปรากฏอยู่ แต่สัตว์ที่ยืนยันได้ว่าตนไม่เป็นโรคทางใจเลย แม้เพียงเวลาครู่หนึ่งเท่านั้นก็หาได้ยากในโลก ยกเว้นแต่พระขีณาสพหรือผู้สิ้นอาสวะแล้วทั้งหลาย หรือพระอรหันต์ อันนี้เป็นฟุตโนตที่ 16 มาจากพุทธธรรมหน้า 818 ผอ.ประยุตโต การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นั้น สามารถพ้นจากโรคทางใจได้ คือไม่มีความทุกข์ด้วยกิเลส ดังนั้น กระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสจึงเป็นเรื่องของจิตใจเท่านั้น และไม่ควรเอาเรื่องทางร่างกายมาประกอบการพิจารณา เพราะถ้าเอาเรื่องทางกายมาประกอบการพิจารณา ก็จะทำให้ตรวจสอบและพิสูจน์ไม่ได้ อีกทั้งยังทำให้สับสนด้วย ความทุกข์ทางร่างกาย ความแก่ ความเจ็บ และความตายเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนมีเหมือนกันหมด พระพุทธเจ้าก็เช่นกัน แต่พระองค์ทรงไม่มีความทุกข์ทางพระทัยด้วยกิเลสเลย เพราะได้ตรัสรู้เรื่องความทุกข์ทางจิตใจแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสสอนพระอานนท์ในเรื่องความทุกข์ทางพระวรกาย และการปฏิบัติธรรมของพระองค์ว่า อานนท์ บัดนี้ตถาคตเจริญวัย อายุ 80 ปีแล้ว กายตถาคตปรากฏวิปริตโดยอาการเห็นปานนี้ เช่น อินทรีย์ทั้งหลายมีจักษุเป็นต้น ก็วิกลแปรปรวน ไม่ปกติเหมือนแต่ก่อนทุกประการ และร่างกายนี้เปรียบเหมือนเกวียนเก่าคร่ำคร่า อาศัยไม้ไผ่ผูกระนาบ คาบ ค้ำ อุปถัมภ์บำรุงไว้ฉันใด กายตถาคตก็ฉันนั้น เมื่อล่วงรู้วัยชรา อาศัยสมาธิภาวนาอุปถัมภ์บำรุงไว้ จึงค่อยพอเป็นไป เป็นฟุตโนตที่ 17 พุทธประวัติทัศนศึกษาหน้า 156 พระธรรมโกษาจารย์ชอบอนุจารีเถระ มีคหบดีท่านหนึ่งชื่อกุลบิดา ได้เล่าให้พระสารีบุตรฟังว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนดังนี้ ถึงกายเราจะมีโรครุมเร้า แต่ใจเราจักไม่มีโรครุมเร้าเลย ฟุตโนตที่ 18 มาจากพุทธธรรม หน้า 819 ปอ.ประยุตโต การตรัสสอนทั้งสองเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า พระวรกายของพระองค์นั้นทรงมีความชรา โรคภัยไข้เจ็บ และความทุกข์เช่นเดียวกับคนทั่วไป แต่พระองค์ก็ไม่มีความทุกข์ทางพระทัย จากความคิดที่เป็นกิเลส อีกเลย เพราะทรงปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น พระพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องของการดับกิเลสและความทุกข์ในของจิตใจในปัจจุบันขณะ ด้วยการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวันของชาติปัจจุบันนี้เอง สำหรับวันนี้เราจะหยุดเรื่องของความหลง หรือปฏิจจสมุปบาทไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วในวันต่อไปเราก็จะได้คุยกันถึงเรื่องของความพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก จริงๆแล้ว ในการศึกษาธรรมจากประสบการณ์ของแม่ชีเองก็แล้วกันนะว่า เราไม่ควรคิดไปไกล ไม่ควรคิดเพ้อเจ้อ ไม่ควรคิดรุ่มร่าม แต่ควรทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่ได้รับการสั่งสอน โดยยังไม่เชื่อก่อน แต่แม่ชีนี่แย่มากเลย เชื่อ แล้วก็เชื่ออย่างงมงาย แล้วก็เชื่อว่าเป็นจริง ทั้งๆที่ว่าไม่ได้พิสูจน์ว่าใช่หรือไม่ จนกระทั่งได้พบกับความทุกข์อย่างแสนสาหัส จนกระทั่งค่อยๆศึกษาว่ากฎแห่งกรรมมีจริง คือถ้าเราไม่ไปทำกับเขา ใครล่ะจะมาทำกับเราได้ นี่เรื่องหนึ่ง กับในเรื่องของกรรมปัจจุบันก็คือ ถ้าเราไม่มีมิจฉาวาจา คือไม่เอาแกว่งปากไปหาเสี้ยนหรือหาส้นของใครก็ตาม แล้วใครล่ะจะมากลั่นแกล้งรังแกเราได้ พอเราค่อยๆทำความเข้าใจ ในเรื่องกฎแห่งกรรม กรรมแต่ชาติปางก่อนเราไม่เข้าใจหรอกเราไม่รู้เราทำอะไรใครเขาไว้แต่ใครอะไรมาทำอะไรกับเรานี่ ถ้าเรารับไปซะก่อนโดยดุษณี รับไปซะ ไม่ต้องไปโต้ไปเถียง ก็คือเราไม่ได้สร้างกรรมปัจจุบัน ไม่ก่อกรรมทำเข็ญ แล้วจิตของเราเองเนี่ยแหละจะค่อยๆผ่องใสขึ้น ก็คือสจิตตปริโยทปนัง เป็นการฝึกทำจิตให้ขาวรอบโดย ไม่ต้องไปนั่งคร่ำเคร่งหลับหูหลับตาแล้วก็เอ้ยอะไรเงี้ย บริกรรมมากมายแต่การบริกรรมคร่ำเคร่งหลับหูหลับตาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตเราเนี่ย ว่างจากกิเลสว่างจากความคิดฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อเพราะการคิด ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรัสบอกเราแล้วว่า กามมาจากดำริเราจะไม่ดำริหาเจ้าอีก ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็น กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย สาเหตุ ถ้าคิดในเรื่องของกรรมปัจจุบัน ก็คือ มาจากความคิดก่อนพอจากความคิดเสร็จเรียบร้อยก็เกิดการกระทำที่เป็นไปตามความคิด แล้วก็ไปกระทบ คือไป ก่อความเบียดเบียนให้คนอื่น ให้ชีวิตอื่นทำให้เกิดผลกระทบสะท้อนกลับมา เหมือนกับบุมแมลง ถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้ซะ อวิหิงสาก็จะเกิดขึ้นคือการไม่เบียดเบียน แม้ชีวิตตนเองหรือชีวิตอื่น เมื่อนั้นเราก็จะอยู่ได้โดยสงบ แล้ว กิเลส หรือ ความว้าวุ่น ความวุ่นวายในใจ ก็จะลดน้อยลงไปความทุกข์ก็จะค่อยๆส่างซาลงไป จนกระทั่งหมดไปในที่สุด แล้วเราค่อยคุยกันต่อในเรื่องของ ความพ้นทุกข์นะคะ ซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจกับปฏิจจสมุปบาท ให้ ถ่องแท้ จะได้หาทางดับทุกข์ได้โดยง่าย โดยไม่ยาก ก็คือโดยง่ายนั่นแหละ วันนี้เราคุยกันเรื่องธรรมะไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ